ครับทุกท่าน ขณะนี้ก็จะพามาชมสวน เมล่อนฟาร์มกิติฟาร์ม ซึ่งเป็นฟาร์มเกษตร สำหรับการเรียนรู้ ขณะนี้ก็กำลังวางถุงเพื่อจะ นำเมล็ดพันธุ์เมลอนมาปลูก โดยมีคนงานกิติมศักดิ์ <laughs> คนงานกิติมศักดิ์มาช่วยทำสวนเมลอน ซึ่งเมลอนพันธุ์ต่างๆเหล่านี้เป็นพันธุ์แท้สั่งมาจากประเทศญี่ปุ่น ตกราคาเม็ดละ40 บาทครับท่านผู้ชม ขณะนี้ก็ลงมือปลูกช่วงนี้ช่วงปีใหม่ก็จะได้ ผลผลิตในการ ที่จะออกให้ จำหน่ายทั่วไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ทำการติดตามรับชมในวิดีโอลิงก์นี้ เพื่อให้เป็นความรู้แล้วก็ เป็นการโปรโมทสวนเมลอนใหม่ ครับขอขอบคุณครับ